นี่นะครับใกล้จะถึง นี่นะครับไอคอนสยามตรงนู้นนะครับ เส้นทางมันไม่ไกลสิบห้าบาท สวัสดีครับผมผู้กองแฟงนะครับวันนี้ผมจะชวนท่าน ไปดูไปเที่ยวดู ไอคอนสยามนะครับก็วิธีการเดินทางเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะ search แผนที่ใน Google นะครับ search แผนที่ใน Google ว่าไปยังไงผมจะขึ้นรถไฟฟ้าไปดีกว่าครับขึ้นรถไฟฟ้าไปไปลงที่สถานีเจริญเจริญนครนะครับสถานีเจริญนครนะครับตรงนี้ อ่า ตรงไอคอนสยามอ่ามันจะติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็การไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวว่าเราไปยังไงได้บ้างมันสามารถต่อยังไงได้บ้างอ่าประมาณนี้ครับแต่ การไปผมจะพกขวดน้ำไปหนึ่งขวดนะครับเพื่อ เวลาเดินเดินไกลอ่ะมันหิวน้ำนะครับก็ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับไปดูว่าเราจะเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินและรถไฟฟ้า BTS ได้ยังไงหรือว่ารถไฟฟ้าบนดินนะครับไปดูกันครับ ผมมาที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับเพื่อจะมาขึ้น รถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวเรามาดูว่าขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินยังไงนะครับ เพื่ออ่า ตอนนี้ผมอยู่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ โดยจะเราจะใช้เส้นทางเซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ย ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่บนรางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อ่าเป็นบันไดเลื่อนลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ตรงนี้ เออ ก็การเดินทางก็ลงรถไฟฟ้าใต้ดิน เส้น ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ นี่นะครับเราจะมาดู เส้นทางนะครับมาดูเส้นทางนะครับ ว่าเราจะไปตรงไหนอ่าตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ ค่าโดยสารก็เท่านี้นะครับค่าโดยสาร อ่าเราจะไปตรงไหนนะครับ อ่า ฟังว่า ภาษีเจริญนะครับว่าต่อ BTS ตรงไหนได้บ้างอ่า เราสามารถไป ต่อ BTS ได้ที่บางหว่านะครับได้บางหว่า แล้วหรือว่าไปต่อ BTS ที่ สุขุมวิทนะครับ ต่อสุขุมวิท มีสองจุดนะครับต่อสุขุมวิท หรือว่าต่อ บางหว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับเราจะตัดสินใจแล้วผมจะไปด้วยเราอยู่พระรามเก้านะครับพระรามเก้าเราจะไปสุขุมวิท ต่อ BTS ที่สุขุมวิทนะครับต่อ BTS ที่สุขุมวิท แล้วเราจะไปต่อ BTS ที่สุขุมวิทต่อนะครับเดี๋ยวว่าเป็นไป ยังไงนะครับ โอเค จากนี้นะครับเราจะมาใช้ตั๋วนะครับตั๋ว ว่าเราจะเรียกไปทางไหนตอนนี้เราอยู่พระรามเก้านะครับ เราจะไปสุขุมวิท นี่นะครับแล้วเราก็หยอดเงิน เข้าไป แล้วเราก็เอาเหรียญนะครับ เนี่ย เอาตรงนี้นะครับ โอเคเราก็ได้อ่าตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วเราก็เดินทางไปนะครับ แตะนะครับ นะครับแตะขึ้นมาแล้ว นะครับ นี่เราเดินมาสถาน นี่นะครับ คนรออยู่อ่ามาดูสถานีรถไฟฟ้าเราไปต่อตรงไหนได้บ้างนะครับ นี่นะครับพระรามเก้าเรามาต่อที่สุขุมวิทนะครับ สุขุมวิทแล้วไป BTS นะครับโอเคมาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้ว นะครับ อืม ตรงนี้รถเราขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ก็ มาดูรถไฟฟ้านะครับ มาดูรถไฟฟ้า ตอนนี้เรามาถึงสถานีสุขุมวิทนะครับออกจากรถไฟฟ้าแล้ว นะครับ อืม นะครับออกจากรถไฟฟ้าแล้วจากสถาลงสถานีสุขุมวิทนะครับเดี๋ยวเราไปต่อต่ออ่าไปต่อที่ อ่าเดี๋ยวขึ้นอ่าบันไดเลื่อนนะครับบันไดเลื่อนอ่าว่าตอนนี้สุขุมวิทสถานีสุขุมวิทแล้วเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวเราผมจะเข้าห้างเทอร์มินอลก่อนนะครับห้างเทอร์มินอลเนี่ยมัน มันมีหลายชั้นเดี๋ยวมาดูกันห้างเทอร์มินอลเป็นไงนะครับ เนี่ยครับบันไดเลื่อน ตอนนี้อยู่สถานีสุขุมวิทนะครับสุขุมวิท นี่ เราจะไปตรงไหนนะครับเราไปตรงไหน ผมจะออกตรงอ่า สถานีรถไฟฟ้าอโศกนะครับสถานีรถไฟฟ้าอโศก อ่าเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ขึ้น ขึ้นมาสถานีรถไฟฟ้า BTS แล้วนะครับตรงนั้นเป็นช่วง ซื้อตั๋วนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นช่องซื้อตั๋วและช่องแลกเงินนะครับตรงนี้ไปเทอร์มินอลนะครับ ไปเทอร์มินอลเดี๋ยวผมจะไปเทอร์มินอลก่อนอ่าไปกินหาอะไรกินก่อน นะครับไปหาอะไรกินก่อนเทอร์มินอล ซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่เทอร์มินอลนะครับ เทอร์มินอล เข้ามาเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับดูดูข้างหลัง เป็นไงนะครับก็เดี๋ยวผมมาหามาหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไป BTS นะครับไป BTS อ่าคุณเห็นไหมด้านหลังผมคือ BTS นะครับ ไปไป BTS แต่เราผมไปหาอะไรกินกินก่อนนะครับ เนี่ยครับก็ผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นอโศกนะครับพื้นที่อโศกตึกจะสูงหน่อยนะครับก็เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นห้างเป็นห้าง อ่ามีประมาณห้าหกชั้นนะครับสำหรับแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีอ่าเป็นโซนของแต่ละประเทศ ของแต่ละทวีปนะครับก็มาดูครับก็อาหารแต่อาหารการกินถูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารการกินข้างบนเป็นไง เพราะ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า BTS กับรถไฟฟ้า MRT หรือรถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้าบนดินนะครับ เดี๋ยวต่อเราจะไปต่ออีก ต่อตรงตรงไหนนะครับ โอเคตอนนี้หมดไปสิบเก้าบาทนะครับหมดไปสิบเก้าบาทขึ้นจาก สถานีรถไฟฟ้าพระรามเก้ามาจนถึงสุขุมวิทสุขุมวิทถ้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยก็คือเข้าจาก BTS เนี่ยจะมาเขาจะเรียกว่าอโศกนะครับสถานีอโศกนะครับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้าบนดินเนี่ยมันจะเรียกชื่อต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูเทอร์มินอลก่อน นี่นะครับศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับ เข้าประตูนะครับเข้าประตู เดี๋ยวเรามาดูการเข้าประตูกันครับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดมันจะมีลิฟต์สูงสูงหน่อย ลิฟต์สูงหน่อย แต่ละชั้น แต่ผมจะพาท่านไปดู โซนอาหารนะครับ โซนค้าขายทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาชวนดูอีกรอบนึงแต่เราจะไปชั้นสามนะครับชั้นสามแล้วเราจะไปชั้นห้านะครับ ชั้นสามเราจะไปชั้นห้านะครับนี่ ตรงนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ชั้นสี่นะครับชั้นสี่อ่าเป็นประมาณนี้ชั้นสี่ อ่าเดี๋ยวเราจะไปชั้นห้านะครับเลเวลห้านะครับ เป็นไงนะครับ เลเวลห้านี้เป็นอ่า ร้านอาหารนะครับโซนอาหาร ก็เดี๋ยวมาดูโซนอาหารว่าเป็นยังไงนะครับ มีอาหารเยอะครับ อาหารเยอะมากมาดูครับผมมาอยู่ชั้นห้าแล้วนะครับมาอยู่ชั้นห้าแล้ว อ่ามาโซนอาหารมาโซน food center นะครับ food center ตรงนี้อาหารอร่อยนะครับ อาหารอร่อย ดูกันว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับ food center ตรงนู้น เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่มาถึง food center นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาหารอร่อยนะครับแถวนี้ อืม น่ากินทั้งนั้นและถูกด้วยนะ ถูกด้วย อืม ผมอยากกินของหวานแต่ไม่รู้ว่าจะมีกินไหมนะครับของหวาน นี่ นี่นะครับ อ๋อนี่เป็น food center อืม อาหารนะครับ โอเคเดี๋ยวผมชวนท่านมาดูเท่านี้ก่อนนะครับ นี้ผมก็ได้เมนูแล้วนะครับได้เมนูเป็นยำหมูยอไส้กรอก สามเก้าบาทนะครับ มีอีกหลายเมนูเลย นะครับตรงนี้ ได้ของหวานแล้วนะครับเป็นอ่าทับทิมกรอบเบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ น่ากิน เมนูเราก็ได้มาแล้วนะครับอ่าเป็นเมนูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่บนเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดชั้นห้านะครับ food center ครับ อ่าตรงบริเวณด้านตึกจะเป็นลักษณะประมาณประมาณนี้นะครับอาหาร อ่ามาดูอาหารกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูตั๋วเดินรถนะครับอ่าตู้มันจะเป็นอย่างนี้ เราจะไปไหนเอ่ย เราจะไปสายสีทองนะครับ <coughs> สายสีทอง อ่า ดูก่อนนะครับดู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  ทางนะครับตอนนี้เราอยู่อโศกจุดนี้นะครับจุดนี้ เราจะมาลงที่กรุงธนบุรีนะครับกรุง ต่อสถานีกรุงธนบุรีเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาต่อเนี่ย คือเส้นทางเนี่ยไปรถไฟฟ้าสายสีทองมันต้องมาจุดนี้นะครับกรุงธนบุรี เอช เจ็ด นะครับ อยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะครับสี่สิบสี่บาทโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวไปนะครับ คือคุณหยอดเหรียญอ่าตอนนี้ผมซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ไฟฟ้าอ่านี่นะครับ สายขึ้นเดี๋ยวเราจะไป อ่าสยามพารากอนนะครับไปสยามพารากอน ก่อน
สถานีต่อไป นานา Next station นานา นานา
ตอนนี้เรามาต่อสถานีนะครับ อ่าเรามาต่อสถานี ตอนนี้เรามาต่อสถานีสยามนะครับสสยามแล้วเราจะต่อไปตรง อ่ากรุงธนบุรีนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับสยามพารากอน เราจะไปกรุงธนบุรีนะครับ อ่าตรงนี้ไปสนามกีฬานะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ สนามกีฬาคือจุดนี้นะครับแล้วเราจะเดินลงมากรุง สถานีกรุงธนบุรีนะครับกรุงธนบุรี อีกชั้นหนึ่ง ที่เรามาอยู่สยามนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อเราจะไปสถานีกรุงธนบุรีอีกไปอีกตอน อ่าตรงนี้นะครับไปตรงราชดำริ ครับไปตรงราชดำริ รถไฟฟ้ามาแล้วนะครับตรงนี้ อ่าว่านะครับสยามบางว่าใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่ สยามบางว่านะครับ
ราชดำริ
นี่นะครับใกล้จะถึง
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีทองได้ที่สถานีนี้ Next station กรุงธนบุรี Interchange with the
ตอนนี้เรามาถึงสถานีกรุงธนบุรีเชื่อมต่อสถานีไฟฟ้าสายสีทองนะครับ อ่าเรามาดู ที่พี่นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาเชื่อม นี่เรามาอยู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองอ่าเชื่อมต่อสถานีธนบุรีนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อ สถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับว่า เท่าไหร่นะครับมาดูกันครับ นะครับไปรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับไปสายสีทอง อ่าเราก็ต้องเดินไปอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่ง ตรงนี้ไปไอคอนสยามนะครับไปไอคอนสยาม นี่ เครื่องซื้อตั๋ว สายสีทองนะครับไปรถไฟฟ้าสายสีทอง โอเคเดี๋ยวเราจะไป ซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้ผมซื้อตั๋วมาแล้วนะครับอ่าสิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทต่อจากธนบุรีนะครับเจริญกรุงไปธนบุรีนะครับ ตัวนี้สิบห้าบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินมาเพราะสถานีรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยผมเคย วางแบบวางสเปคนะครับวางสเปคในระบบดับเพลิงไว้นะครับว่าเดี๋ยวไปดูสถานีรถไฟฟ้าสายสีทองกันว่าเป็นยังไง เพราะผมก็เคยเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบเรื่องเกี่ยวกับระบบดับเพลิงอัตโนมัติของสถานีนะครับ โอเคครับ สถานีก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่าสถานีธนบุรีนะครับ อ่าเรามาดูสถานีเชื่อมต่อเนี่ย จะบอกว่าสถานีเชื่อมต่อ เป็นสถานีเชื่อมต่อ อ่าเดี๋ยวเรามารอรอรถไฟฟ้าอ่ารถไฟฟ้าอยู่ด้านหลังผมเห็นไหม คุณเห็นไหมนั่นแหละครับ อยู่ด้านหลังผมนะครับ ว่า เดี๋ยวเราไปไอคอนสยามนะครับโอเค ไฟฟ้า คันเล็กๆนะครับเล็กๆไปไอคอนสยาม นี่นะครับรถ คันเล็กๆนี่นะครับไอคอนสยามตรงนู้นนะครับ นี่ เส้นทางมันไม่ไกลสิบห้าบาท นี่นะครับถึงแล้วนะครับสถานีเจริญนคร
เข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างที่ชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับเจริญนครไอคอนสยาม นะครับ ถึงแล้วนะครับก็สถานีเจริญนครนะครับก็สถานีนี้ผมก็เคยดีไซน์ไว้ดีไซน์เรื่องระบบดับเพลิงอัตโนมัตินะครับ เมื่อหลายปีก่อนประมาณห้าปีก่อนนะมั้งครับ ทำนะครับ เราก็มาไอคอนสยามเดินทางมาต่อไอคอนสยามนะครับ ก็ตรงนี้อ่า ทางออกนะครับทางออก เป็นไงนะครับอ่ามาดูกัน นะครับ นี่นะครับ เนี่ย โอเค ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ไอคอนสยามทางเข้านะครับ ทางเข้าไอคอนสยาม อ่า นี่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพามาดูข้างในนะครับว่าเป็นไง เราเดินเข้ามานะครับ ไอคอนสยาม นะครับ มาตรงประตู เดี๋ยวก็ตรวจนะครับ มาไอคอนสยามแล้วนะครับ ก็ชั้น มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีหลายชั้นนะครับ เราจะไปชั้นบนดีกว่า นะครับ ไปจุดไฮไลท์ชั้นบน เนี่ยครับ เรามาอยู่บนชั้นสุดของไอคอนสยามนะครับ ชั้นบนสุดของไอคอนสยามอ่าตรงนี้เป็นโซนอาหารนะครับโซน food center ร้านอาหารต่างๆอยู่ในนี้หมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าโอเค แต่เรามาดูศูนย์ Apple อ่ะมาดูศูนย์ Apple ว่าเป็นไง นี่ นี่ มาดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ โอเค บนสุดก็ประมาณนี้ นะครับไอคอนสยาม มีอะไรน่าเที่ยวเยอะนะครับ ศูนย์ Apple Store นะครับ Apple Store ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ เป็นศูนย์ที่ใหญ่โอเคนะครับ อ่า เนี่ยครับ เนี่ย ไอคอนสยามนะครับ นี่ โซนหากระเป๋าของแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับ ของแบรนด์เนมทั้งหลาย อ่า เนี่ย กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับ คนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยสวยนะครับ นี่ไอคอนสยาม นี่นะครับ สำหรับโซนชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกร้านอาหารพวกอาหารไทยพวกนี้นะครับ ลักษณะก็มาดูกันนะครับ ร้านอาหารไทยนะครับ ผ้าไทยนะครับโซนผ้าไทย เนี่ย ตอนนี้ผมพาท่านมานะเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับ อ่าการกลับเนี่ยผมจะกลับอีกทางหนึ่งนะครับ กลับอีกทางหนึ่ง ก็เป็นการกลับอีกเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดิน ผมเพิ่งรู้ว่ามันต่อเชื่อมต่อกันได้นะครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน แต่เราจะไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าบนดินแล้ว เราขึ้นรถไฟฟ้าบนดินแหละ จากสถานี อ่าทางไอคอนสยามไปธนบุรีใช่ไหมครับ แล้วก็ ต่อไปบางหว่า บางหว่าเนี่ยเออลงรถไฟฟ้าใต้ดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็เป็นตอนเดินทางกลับนะครับ ค่าเดินทางตอนมา ขึ้นรถไฟฟ้าสามต่อนะครับ อยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาทนะครับเจ็ดสิบแปดบาท ถ้ากลับเดี๋ยวผมกลับอีกทางหนึ่งคือ เราขึ้น ตรงนี้ใช่ไหมครับ BTS ของไอคอนสยาม แล้วก็ไป BTS BTS อีกทีไปบางหว้าบางหว้าลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่สถานีธนบุรีนะครับเดี๋ยวจะไปบางว่างบางหว้าแล้วลงรถไฟฟ้าใต้ดินบางหว้านะครับ ลงรถใต้ดินบางหว้าแล้วก็ไปต่อเซ็นที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ ตอนนี้เราอยู่บางหว้านะครับเราจะลงรถสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับบางหว้าปุ๊บเราจะลงไปพระรามเก้านะครับ ไปพระรามเก้า ปุ๊บ นี่ห้วยขวางนะครับหาพระรามเก้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มาปุ๊บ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  นะครับบางหว้า ไกลพอสมควรนะครับบางหว้านะครับ โอเคมันจะวนเป็นลูปนะครับวนเป็นลูปชานเมืองแบบนี้รถไฟฟ้าใต้ดิน มันลิงก์หากันหมดนะครับเชื่อมต่อหากันหมดนะครับโอเค เพราะ infrastructure ลิงก์กันหมดนะครับ ตอนนี้เราอยู่บางหว้าอ่า เราผมได้ผมได้ตอนนี้ผมขึ้นแล้วนะครับบางหว้าไปพระรามเก้าสี่สิบสองบาทนะครับโอเค